สวัสดีครับ
เป็นอิสระแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ สักพักแล้วครับ
เออ
ครับผม
เป็นไงบ้างพอชีวิตอิสระ มองกลาง
ก็ตอนนี้นะครับก็มีอัปเดตครับก็คือมาเล่นกับพี่เอครับหลังสาบสูญครับ แล้วก็มีพี่เขตฐานทัพอะครับ ก็ค่ายกองทัพก็มาเสริมทัพด้วยครับ ก็คือผมก็มีซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องครับแต่ว่า
อ่า ยังบอกชื่อไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เพราะกำลังเปิดตัวเดือนหน้าครับ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าถ่ายแบบว่า pilot เรียบร้อยแล้วครับ
ซึ่งเราเป็นนักแสดงนำเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็น
อืม
อีกหนึ่งบทบาทใหม่ ๆ ที่เราเคยเล่นและเมื่อนานมาแล้วครับเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนั้นยังอาจจะยังแบบไม่ยังไม่บูมเท่าช่วงนี้ครับ
เมื่อนานมาแล้วอ่า ไม่ได้เออ
แต่ว่าเนี้ยเหมือนได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ลองดูครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่า อ่า พอได้กลับไปเล่นมันเป็นยังไงบ้างจริง
ก็เอาจริงๆอะพอมันเป็นเรื่องของบทละครนะครับผมมองว่ามันทุกๆอย่างมันน่าท้าทายหมดอยู่แล้วครับ แค่อยากให้เป็นตัวละครนะให้คนนั้นเขาเชื่อจริง ๆ มากที่สุดมากกว่าต่อให้ไม่ใช่ซีรีส์วายหรือว่าจะเป็นแอคชั่นเป็นบทละครอะไรปกติ เราก็อยากเต็มที่อยู่แล้ว แต่พอเป็นอันเนี้ยอะไรใหม่ๆเราก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้ว
อ่า
แต่ก็อยากทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า อ่าเราคิดไหมว่าช่วงหลังนักแสดงแบบหันมาทางนี้เยอะมากใช่
มาหันมาทางนี้เยอะ ก็เอาจริงๆผมว่าอาจจะเป็นช่วง timing ของเขาครับ
อ่า
ก็คือตอนนี้ มีอะไรที่แบบว่าติดต่อมา ผมก็ยินดีที่จะแบบ
อ่า รับ
ไปเล่นไปรับใช่ครับ
อ่า
ก็อาจจะเป็นช่วงทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นกราฟขึ้นของทางนี้อะไรเงี้ยอาจจะว่าทำไมนักแสดงถึงผันมานี้
อ่า ใช่
แต่จริงๆแล้วผมว่าเขาอาจจะเดินตามกราฟ
เทรนด์เหรอ
ถ้าตามเทรนด์อะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
อ่า เราคิดไหมว่ามันแบบในอนาคตมันอยากจะให้มันปังหรือว่าให้มันเปรี้ยงเหมือนกับนักแสดงท่านอื่นที่เขามาลองตลาดนี้อย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆอะผมอยากให้
อ่า
ทุกๆสายงานไม่ว่าจะเป็นแนวละครทาง เก่าหรือว่าจะไม่ใช่แค่ซีรีส์วายหรือเอาง่ายๆคืออยากให้วงการละครอะกลับมาบูมอีกครั้งดีกว่า
เออ เออเออ
ผมว่าช่วงเนี้ยดูค่อนข้างจะซบเซาเป็นช่วงขาตกอะไรเงี้ยครับผมเลยมองว่าอยากให้วงการละครเนี่ยกลับมาบูมอีกครั้งเพราะว่าทุกๆสายงานทุกๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกคนผมว่ามีผลกระทบหมด
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ ละครหนังทุกๆอย่างทางด้านนี้แบบกลับมาอีกรอบครับ
อ่าที่ผ่านมาเราแอบเครียดมาในช่วงที่แบบ
จินนะครับ
เออ
จินเนี่ยโชคดีพี่คือจิณณ์เนี่ยโชคดีด้วยความที่แบบเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกอ่ะคือมีคุณแม่ที่เขาแบบบล็อกเงินเรา
เออ
ครับไม่ได้ support ครับ
ล็อกเงินดูแลเงินเหรอเออ
บล็อกเลยครับ ทุกสตางค์ทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้งานจากในวงการครับคุณแม่จะเก็บหมด
เออ แม่เก็บให้ โอ้
แล้วผมจะได้เงินเดือนจากคุณแม่15,000
เดือนละ
เดือนละ
เดือนละของเงินตัวเอง
เดือนละ
พอเหรอ
พี่
เออ
ลูก
get ไหมครับก็ถ้าเกิดช่วงถ่ายละครอ่ะพอครับเพราะเราไปกินข้าวกองแต่ถ้าเกิดไม่มีออกกองอ่ะแย่เหมือนกัน
อ่า เออ
โอ้
เพราะก็เดี๋ยวลาเดี๋ยวแก๊ปเดี๋ยวอะไรเงี้ยก็ต้อง manage ไหนจะค่าน้ำมันค่าไฟอะไรเงี้ยฮะ
เออ แสดงว่าแม่ดูแลบัญชีทำให้
ตั้งแต่10 ปีใช่
ยุคที่ผ่านมาเราไม่มีปัญหาเลย
ใช่มันเลยทำให้รู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะมีปัญหาช่วงแรกเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานก็แบบเยอะนะ7
อ่า
วัน
อ่า
ช่วงเมื่อก่อนก็จะถ่ายไป on ไปอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่แบบจะเหนื่อยพออยากจะได้อะไรเรารู้สึกมี เริ่มมีแบบเริ่มอ่ะเริ่มมีวาจา
มีเงิน เออ
<laughs> ก็ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเหนื่อยแต่ว่าวันเนี้ยเราก็หันไปมองอ่ะเรารู้สึกขอบคุณเขา
เออ คุณแม่
มันก็เลยทำให้วิกฤตต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือผ่านมาแล้วเงี้ย
เออ ไม่กระทบชีวิต
ไม่กระทบใช่ครับ
เอออย่างรุ่นพี่เราเขาวางแผนแบบว่าเอ้ยทำธุรกิจจับนู่นนี่
อืม เออ
อ๋อ
เราสนใจตรงนี้บ้างหรือยัง
คือจริงคือจริงๆอ่ะผมต้องบอกข้อเสียของผมอ่ะข้อเสียของผมอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานมากๆครับ
อ่า
ผมแค่รู้สึกว่ามีเราจะพอดีพอดีกับตัวเองครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าพวกพี่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขานี่นะครับแต่ว่าผมแค่มองว่าการที่จะก้าวเข้าไปเราต้องศึกษาให้ดีจริงๆก่อนอย่างพวกรุ่นพี่ที่เขาประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจถ้าเกิดเราเคยก้าวเข้าไปอ่ะอย่างพี่เคนภูมิ
นี่ไงพี่เคนไง นี่ไงพี่เคนไงเออ
ใช่
ภูปังอย่างเงี้ยครับเขา
เขาเป็นทุกวันนี้เขาเป็นนายหัวแล้วนะ
อ่าใช่ไหมฮะผมก็รู้สึกว่าเห็นพี่เขาสำเร็จ
เออ
แล้วทุกคนก็อยากจะก้าวเข้าไปในธุรกิจ
เออ
ดูรู้สึกว่า success อะครับแต่ผมแค่มองว่าจริงๆแล้วคนที่มองไปในเส้นทางแบบเนี้ยแล้วเข้าไปผมว่าถอยออกมาเยอะ
อืม
เราแบบอย่างพอดีอย่างแบบละเมียดที่ไม่ใช่เงินก้อนสุดท้ายแล้วไปทำผมว่าดีที่สุดอยู่อย่างพอเพียงครับ
อ่า อ่า อ่าจริงอ่ะถามนิดนึงทุกวันนี้ถ้าแม่เราให้15,000เรายังพอใช้อยู่
ผม พอใช้ครับ
จริงเหรอเดือนละนะ
พอใช้จริงๆครับแล้วผมก็ยังเก็บเงินจาก15,000ที่มีเงินเก็บของตัวเองด้วย
อ่า
เราสามารถซื้อของอะไรที่เราอยากได้
อ่า อ่า
มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ
อ่า
ใช่แล้วเราก็ manage
ดี
ใช่ครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยเรื่องแรก
อ่า อ่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องเงินเรื่องการใช้จ่ายเป็นเนชีวิตไม่มีเลย
สำหรับ สำหรับตัวเราเองไม่มีครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติจ้างแล้วก็ด้วยความยินดีนะครับ
แล้วแม่
<laughs> มีดีกว่า
ไม่ขึ้น แม่ไม่ขึ้นเงินเดือนให้เลยเหรอลูกสิบ
เออแม่ไม่ขึ้นเงินเดือนเออ
คือช่วงแรกๆเขาไม่ได้ขึ้นเลยครับแต่พอช่วงประมาณ2ปีหลังเนี่ยเขาก็เลยจะบอกว่าสมมติเราได้อีเวนต์นะครับพอได้อีเวนต์เขาก็จะบอกโอเคเดี๋ยวแบ่งให้10%จากอีเวนต์
อ่า
อ่
อ๋อ่
ใช
าก็โอเค
ก็เริ่มมาเพิ่มแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติมีแบบว่าค่าใช้จ่ายในห้องอะไรเงี้ยเราว่าเราก็แอบไปกับเขาแล้วก็
เออ
อ่า
ให้เขาว่าจ่าย <laughs> ก็อาจจะดูเหมือนแบบทำไมแบบว่าเอ้ยยังให้คุณพ่อคุณแม่จ่ายอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วผมโดน manage
โดย
ประมาณนี้ครับ
มาตั้งแต่เล็กเด็กๆ
เรื่องเงินประมาณนี้มานาน
ใช่แล้ว
แล้ว
แล้ว
ผมก็เลยทำให้เงินใน15,000ของผมที่คุณแม่เขาจัดให้เนี่ย
เออ
มีเพิ่มมาเรื่อยๆมีเพิ่มมาเรื่อยๆ
อ่า อ่า
สามารถจับจ่ายเงินได้
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เลิศ
เลยโอเค
โอเค
ขอบคุณนะจินขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับโอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะจิน อินเสิร์ตลูกอินเสิร์ตหน่อย
ครับผม